สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำขนมมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ขนมมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะมีรสชาติหอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมก็จะมีมะพร้าวอ่อนค่ะนำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เนยเค็มค่ะ มะนาวค่ะ ไข่ไก่ค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ นมจืดค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำไข่ไก่นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ตีเข้ากันเลยค่ะ ใส่เนยลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็พักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมกระทะค่ะ ใส่นมจืดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็มาเตรียมเทใส่ชามผสมเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยความร้อนให้กระจายเลยค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมพิมพ์ค่ะ แล้วก็ถ้วยกระดาษนะคะ แบบนี้นะคะ ตักขนมใส่ถ้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะแทนเตาอบค่ะเพราะว่าเราทำไม่เยอะนะคะ นำขนมลงไปเรียงเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใช้ไฟนะคะประมาณสองร้อยองศานะคะประมาณสิบนาทีค่ะหรือจนกว่าขนมเราจะสุกนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมเราก็ครบเวลาแล้วค่ะนำออกได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ นำมาผึ่งให้เย็นก่อนนะคะแล้วค่อยจัดเสิร์ฟค่ะ ขนมมะพร้าวอ่อนของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ